วิเคราะห์กราฟวันพุธที่ ยี่สิบหก นะฮะ วันนี้ก็ สี่ ชั่วโมงเนาะ ยังคงไม่เลือกทางนะครับ ยังคง sideway นะครับ แต่เมื่อวานนะฮะ ได้มีการเด้งขึ้นมาชน high ตรงนี้ และเด้งลงแสดงว่า high ตรงนี้ยังเป็น อ่า เป็น high ที่แข็งแกร่งเนาะ ยังไม่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะสำหรับ เอ่อ สี่ ชั่วโมงและ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทีนี้ก็ เอ่อ ยัง sideway อยู่ ยัง sideway ในกรอบนะ กรอบนี้ แต่ sideway จะแคบลงนะครับ โดยเราต้องตี trend line ข้างล่างแบบนี้นะครับ ตี trend line ข้างล่าง ถ้าเกิดว่าทะลุ high ตรงนี้ วันนี้นะ ก็มีโอกาสขึ้นได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังขาลงอยู่นะใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพียงแต่ high ก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะ มี มีโอกาสที่จะลงมาตรงนี้ แล้วเด้งขึ้นต่อนะ แล้วถ้าเกิดทะลุตรงนี้ก็ขึ้นยาวนะครับ ให้ระวังเวลามันลงมาชน trend line ตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้ อ่า ก็คือโซนนี้จะมีโซน demand zone ที่อยู่ใกล้กัน ก็ประมาณโซนนี้แหละครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังคงถือยาวได้ไกลไม่มากนะครับ แต่ว่าเมื่อชน demand zone หรือแนวรับนะครับ ให้เน้น buy ชน supply zone ให้เน้น sell นะ ตีกรอบวันนี้ก็ประมาณโซนนี้ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะ ลงมาข้างล่าง มีโอกาสขึ้น ไปข้างบน สามศูนย์สามสาม มีโอกาสลง แล้วถ้าเกิดว่าทะลุ ทะลุ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ ไม่แน่ก็อาจจะมีตรงนี้นะครับ ที่เป็นแนวรับอีกนะครับ ให้ระวังด้วย ให้ตีไว้ ให้ตีไว้เผื่อเลยนะครับ น่าจะขยับอยู่ในกรอบนี้นะ ยังไม่เลือกทางแบบแบบชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นสั้นๆ เน้นเทรน เอ็ม สิบห้า นะ อย่างเมื่อวานมาดูกัน เมื่อวาน เอ็ม สิบห้า มันขึ้นตลอดเห็นไหมครับ ยังไม่ทะลุโลตัวเอง มันก็ยังเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เราขึ้นได้ คือมันย่อ ย่อลงมา เอ็ม สิบห้า ไม่เปลี่ยนเทรนก็ขึ้นต่อ ย่อลงมา เอ็ม สิบห้า ไม่เปลี่ยนเทรนก็ขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เล่นแนวนี้ เอ็ม สิบห้า เปลี่ยนเทรนค่อยเล่นเทรนนั้นนะครับ ตอนนี้ เอ็ม สิบห้า ทำ high ที่ต่ำลง เห็นไหมครับ อ่ะ ก็เล่น sell ไปก่อน เมื่อไหร่ เอ็ม สิบห้า ทำ high ที่สูงขึ้น low ที่สูงขึ้น นี่ค่อยเล่น buy นะครับ เล่นสั้นๆนะครับวันนี้นะฮะ